แทงกันตายในห้างดังนะฮะเป็นย่านที่เขาโซนไอที
อา
นะเป็นหนุ่มที่ทำหน้าที่เรื่องของปรินเตอร์ร้านหนึ่งนะกับอีกร้านหนึ่งเนี่ย ปัญหาคือมองหน้ากัน
อืม
ไม่พอใจกัน
อืม
มองกันไปกันมา2 อาทิตย์คุณผู้ชมแต่สุดท้ายต้องจบด้วยเอามีดไปแทงกันตายพาไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้ฮะ
เอ๋มันไปถามเขาว่าบอกอ๋อมันไปบอกเขาว่า ลูกปืนไม่มีตา
ที่สีเหลืองๆชื่อนาราทิพย์นี่เป็นผู้ตายนะครับ
ค่ะ
เดินไปหามือมีดก่อนเลยมือมีดชื่อพีระดล นาราทิพย์ผู้ตายเนี่ยเป็นช่างปรินเตอร์นี่
โอ้โฮ
แล้วคนที่แทงชื่อว่าพีระดลเนี่ยเป็นลูกชายร้านกล้องวงจรปิดนะฮะเป็นโซนไอทีอยู่ที่ห้างย่านรังสิตพีระดลใช้มีดแทงตอนแรกนาราทิพย์เนี่ยยังไม่เป็นไรล่าถอยออกมาปรากฏโดนเหล็กฟาดใส่อีกครับ
โอ้ นี่มาถึงโอ้โฮจากตรงนู้นมาถึงนี่เลยอะ
นี่ ใช่ โดนเหล็กฟาดแล้วก็ถอยล้มลื่นล้มตรงนี้นะฮะพีระดลกระหน่ำแทงไม่ยั้งเลยจนนาราทิพย์ตายอะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเป็นชั้นใต้ดินใต้บันไดเลื่อนโอ้โหคราบเลือดจำนวนมาก นาราทิพย์ถูกนำส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทันนะฮะก็เสียชีวิตนะครับ เป็นช่างปรินเตอร์อยู่ร้านไอทีชั้น2เนี่ยนะฮะ เจอแทงไปตรงไหนบ้างหน้าอกซ้าย1แผลนี่ก็หัวใจแล้วล่ะแขนขวา1แผลหัวเข่าขวา1แผลและบริเวณหลังอีก1แผลครับรวมแล้ว4คุณพีระดลมือแทงลูกชายกล้องร้านกล้องวงจรปิดเนี่ยไม่ได้หนีฮะนั่งรอมอบตัวกับตำรวจแล้วก็อาวุธที่อยู่ในมือเป็นมีดปลายแหลมนี่เจ้าหน้าที่ใส่กุญแจมือคุมตัวมาเลยนะฮะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะอะไรคงจะเดินสวนกันร้านมันใกล้กันคุณ
อ๋อ
แล้วคนหนึ่งก็มองเข้าไปอีกคนก็มองทำไม
ค่ะ อา
คือมองหน้ากันไม่ได้
มองหน้ากันไม่ได้ไง
เขม่นกัน
ทั้งจะไปสูบบุหรี่จะไปเข้าห้องน้ำมันต้องเดินผ่านร้านกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะ
อืม อา นี่ไง
เนี่ย
อ๋อนี่
อ๋อแล้วมันก็ต้องผ่านร้านนี้
เวลาเดินผ่านใช่ไหม
แล้วก็มอง
เวลาเดินผ่านก็มองกันไปแบบเนี้ยเนี่ยจนมีเรื่องมีราวกัน
อา
เนี่ยนะฮะ ทีนี้อันนี้เป็นภาพคุณแม่ของมือมีดก่อนจะเกิดเหตุเขามาต่อว่าร้านของผู้ตายก่อน นะครับก่อนที่จะมีการไล่แทงกัน เดี๋ยวไปดูนะครับเสียงพนักงานเขาเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือตอนแรกอะน้องเขาเดินไปหาเรื่องที่ร้านเหมือนท้าทายกันเงี้ยค่ะพี่
ครับ อืมอืม
เสร็จแล้วสักพักหนึ่งแม่คนแทงอ่ะเขาก็เดินไปว่าอีกรอบหนึ่ง
อา อืม
จากเขาคงโมโหอะค่ะ
อืม
อันนี้เขาก็เลยเดินเดินน้องเขาก็เลยเดินไปที่ร้าน
ครับ
ของคนแทงอ่ะ
ครับ
ค่ะคนตายอ่ะเดินไปที่ร้านเสร็จ
อา
สักพักหนึ่งอ่ะน้องคนที่แทงอ่ะเขาก็วิ่งออกมาค่ะวิ่งออกมาจกมีดข้างหลังอ่ะก็แทงไปที่หน้าอกเขาอะค่ะเสร็จแล้วน้องคนเนี้ยน้องคนตายเขาก็วิ่งหนีไปอีกร้านหนึ่งน้องเขาก็วิ่งไปแทงซ้ำอะค่ะ
คุณครับพีระดลมือมีดเขายอมรับเองแหละ
ค่ะ
ปัญหามันเกิดจากไอ้มองหน้ากันจริงๆแล้วมองกันไปกันมา2
อา
อาทิตย์
เออๆๆ
โอ้โห นี่ใช่ไหมเนี่ยจังหวะเข้าห้องน้ำจังหวะไปสูบบุหรี่เนี่ยต้องผ่านหน้าร้านเขาตลอดนะครับ
เออ
พอเจอกันปุ๊บทางฝั่งผู้ตายก็มองหน้าเข้ามา
ค่ะ
ตัวพีระดลมือมีดนั่งอยู่ครับ
อืม
นะฮะเขาถามมองทำไมก็เลยมีปากเสียงท้าทายกันฝ่ายผู้ตายเคยตะโกนใส่เขาว่าลูกปืนมันไม่มีลูกตานะ
อา
หมายความว่ายังไงฮะลักษณะข่มขู่
อืม
หรือเปล่า
อยู่ดีๆผมก็ไม่รู้ผมก็นั่งอยู่
นะฮะ พีระดลบอกว่าหลังถูกขู่เขากลับไปหยิบมีดเอาไว้เลยไว้ป้องกันตัวไปบอกแม่ว่าโดนมาอีกแล้วแม่เขาก็เลยเดินไปต่อว่าที่ร้านของผู้ตาย
เขาเดินมาถือเหล็กมาเลยพี่ถือเหล็กมาหน้าร้านผม
และหลังจากนั้นน่ะผู้ตายเขาก็เดินมาที่หน้าร้าน
ก็ถามว่าไอ้ผมยาวอยู่ไหน
นะฮะมาตะโกนถามไอ้ผมยาวอยู่ไหน
แล้วผมก็พอผมเดินออกไปปุ๊บ
มือมีดก็ผมยาวนะ
ค่ะ
ฮะเขาก็เลยเดินออกไปถูก
หวดผมเลย ผมพอผมเดินไปใกล้ตัวเขาอะพอได้ระยะเขาก็หวดผมเขาหวดผมเสร็จผมก็หยิบมีดผมมา
ใช้เหล็กฟาดก่อนนะครับ เขาเลยจึงชักมีดออกมาไล่แทง ไปฟังดูฮะ
ตอนนั้น เขาเดินมาถือเหล็กมาเลยพี่ถือเหล็กมาหน้าร้านผมก็ถามว่าไอ้ผมยาวอยู่ไหน แล้วผมก็พอผมเดินออกไปปุ๊บ หวดผมเลย ผมพอผมเดินไปใกล้ตัวเขาอะพอได้ระยะเขาก็หวดผมเขาหวดผมเสร็จผมก็หยิบมีดผมมา ตอนนั้นผมก็หน้ามืดผมก็ทำอะไรไม่ถูกผมก็รู้ว่าแทงผมรู้แค่ว่าแทงแต่ว่าไม่รู้โดนหรือไม่โดน พอผมแทงเสร็จเขา ก็พูดมาเล่นมีดเหรอ อ่ะแล้วจะมึงก็ใช้ไม้กูก็ใช้อาวุธเหมือนกันกูก็ต้องป้องกันตัวกูถูกไหมครับพี่
คือก็ได้แต่บอกว่าเสียดาย
อืม
นะเสียดายอนาคตกลายเป็นผู้ต้องหาไปอีกคนนึงเสียดายชีวิต
ค่ะ ใช่
จริงๆ2ร้านทำธุรกิจแบบคล้ายๆใกล้เคียงกัน
อยู่ในสถานที่เดียวกันก็เหมือนเพื่อนร่วมงานอะ
อยู่ในที่เดียวกัน อาจจะแบบเฮ้ย คนนึงมาถามหาร้านปรินเตอร์ก็แนะนำได้ถ้าเขาเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
กลับกลายมาเป็นเรื่องแบบนี้
เออนะมันจบแบบไม่สวยอะ
ใช่ค่ะ
จบไม่สวย
อืม